วันนี้ ผมไม่เสียใจที่ผมได้เป็นทหารมา ได้ดูแลปกป้องแผ่นดินผืนนี้มาให้ไว้กับพวกเราบางครั้งผมก็มีรู้สึกเจ็บปวด ที่หลายคน ไม่เข้าใจแต่สิ่งที่ผมได้รับกลับมาวันนี้คือ คนให้กำลังใจผม มากกว่าผมจะไม่ยอมก้าวถอยหลังออกไปอีกแล้ว ทุกคน ต้องไม่ปล่อยให้ผม สู้อยู่คนเดียวทุกคนคงมีความรู้สึกเช่นเดียวกับผมนะครับ เห็นแล้วมันสะท้อนใจ เจ็บปวด ในสิ่งที่จะเกิดขึ้น ถ้าหากว่าเราไม่รักกัน เราไม่ช่วยกัน สิ่งต่างๆที่เราคาดไม่ถึงมันจะเกิดขึ้น ซึ่งเรายอมรับไม่ได้ เรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องที่ทุกคนในฐานะเป็นคนไทยทุกคน ต้องช่วยกันทำให้บ้านเมืองนี้มีความสงบเรียบร้อย ทุกภาคส่วนแข็งแกร่งแข็งแรง ทั้งรัฐทั้งประชาชนเอกชน ธุรกิจผู้มีรายได้ เศรษฐกิจฐานรากทั้งหมดจะต้องแข็งแกร่ง สิ่งที่จะทำให้บ้านเมืองแข็งแกร่งได้นั้น ขึ้นอยู่กับในมือพวกเราทุกคนนะครับ ผมเองนั้นจริงๆแล้ว ผมเป็นคนที่รับฟังทุกเรื่องทุกอย่างทุกช่องทาง เพื่อจะนำมาประมวลว่าเราจะแก้ปัญหาเหล่านั้นได้อย่างไรอย่างมีสติ อย่างมี สมองที่จะครุ่นคิดนะครับผมยอมเหนื่อยยอมเจ็บปวด ก็เพื่อคนไทยครับ ผมเองและทุกคนของพรรครวมไทยสร้างชาติ และผมคิดว่าทุกคนในห้องนี้คิดเหมือนผม ยอมรับว่าวันนี้ประเทศไทย ได้เปลี่ยนไปกว่าเดิมมากแล้ว ในสิ่งที่ก้าวหน้า สิ่งที่เจริญเติบโตขึ้น แน่นอน คนจำนวนมาก70 ล้านคน ไม่ใช่น้อยๆยังมีคนที่ยากลำบากอยู่ ยังมีคนที่เดือดร้อนอยู่ เรา จะต้องร่วมมือกันในการแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้ได้โดยเร็วที่สุด สิ่งสำคัญที่สุดก็คือความรักความสามัคคี จะเป็นบ่อเกิดของความสำเร็จ ให้กับพวกเราทุกคน วันนี้ ผมไม่เสียใจที่ผมได้เป็นทหารมา ได้ดูแลปกป้องแผ่นดินผืนนี้มาให้ไว้กับพวกเราผมต้องการให้แผ่นดินผืนนี้เป็นแผ่นดินแห่ง สันติสุข แผ่นดินที่ปลอดภัย แผ่นดินที่คนไทยร่วมรักสามัคคีซึ่งกันและกัน เราไม่ต้องการเปลี่ยนแปลงชนิดที่ พลิกแผ่นดิน ท่านรับได้ไหม อะไรจะเสียหายบ้างรู้ไหม เราเปลี่ยนแปลงแบบพลิกแผ่นดินไป ครั้งเดียวไม่ได้ เพราะเราไม่รู้ว่าจะพลิกอะไรขึ้นออกมา วันนี้เรามีของเราอยู่แล้ว อยู่ที่ตัวเราทุกคน คนไทยทุกคน พ่อแม่พี่น้องทุกช่วงวัย ลูกหลานทุกคน เพราะนั้นที่ผมบอกว่าหัวใจผมโต เพราะหัวใจผมยิ่งใหญ่ขึ้น ผมต้องรักคนให้มากยิ่งขึ้นกว่าเดิมอีก บางครั้งผมก็มีรู้สึกเจ็บปวด ที่หลายคน ไม่เข้าใจ แต่สิ่งที่ผมได้รับกลับมาวันนี้คือ คนให้กำลังใจผม มากกว่า ก็จะทำให้ผมมีกำลังใจ ในการที่เดินหน้าประเทศไทยต่อไปข้างหน้า เราจะไม่ต้องถอยหลังกันกลับไปอีกแล้ว ผมจะไม่ยอมก้าวถอยหลังออกไปอีกแล้ว ทุกคน ต้องไม่ปล่อยให้ผม สู้อยู่คนเดียว ใครจะสู้ไปกับผมบ้าง เราจะต้องรวมใจออกมาปกป้องคุณค่าของความเป็นคนไทย คุณค่าของประเทศไทย ที่ทุกคนยอมรับทั่วโลกเวลานี้ เราไม่ได้ด้อยกว่าใคร เราเป็นศูนย์กลาง ของโลกใบนี้แล้ว เราเป็นประเทศที่หลายประเทศพุ่งเป้าที่จะมุ่งเข้ามาลงทุนกับเรา พุ่งเป้าที่จะมาท่องเที่ยวบ้านเรา เพราะเขาเห็นคนไทยเป็นคนน่ารัก